คุณสุรชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จากพิษณุโลกนะคะ
ได้ยินนะคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องใด
ค่ะค่ะ อ๋อ พอดีจะ เล่านิดนึงนะคะ พอดี
ครับ
คุณลุงอยู่แถวหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ อยู่ๆท่านก็โดนจับเรื่องกัญชา
ปลูกกัญชาเหรอปลูกกัญชาหรือสูบกัญชา
ตำรวจ ไม่ได้ปลูกค่ะ พอดีมันมีขึ้นอยู่ที่นาของแก ปกติก็ไปนาประจำอยู่นะคะ
อืม
แล้วทีนี้ตำรวจก็ ไปนำจับและให้พาไปที่ต้นกัญชา ซึ่งมันสูงอยู่คืบกว่าๆมีใบอยู่สัก2-3
อืม
ใบ
มีกี่ต้นอ่ะ
แล้วก็ต้นเดียวค่ะ แล้วก็เหมือนกับมีคนเอามาปลูกคือดินที่เอาห่อยังไม่ได้เอาออกเลยค่ะ เพิ่งเอาลงไปได้ไม่นาน
อืม
อืม
นี่ลุงแกก็ไม่รู้เรื่องค่ะ
ตำรวจตาดีนะ
ค่ะ
ตำรวจตาดีมากเลยนะฮะ
อันนี้อยู่ทุ่งนาใช่ไหมพี่หนอม
โอ้อยู่ทุ่งนาหนูเนาะแล้วก็ยังไปมองเห็นได้นะ
ค่ะ
เออ
ได้คืบต้นเดียวคืบเดียว
ก็ตำรวจเก่งกว่าลุงอีกอะค่ะ
โอ
เอ้อ
ยเก่งจริงๆเก่งจริงๆตำรวจโรงพักไหน
ก็เลยว่าแล้วลุงเนี่ยค่ะลุง ค่ะ
โรงพักไหนเนี่ย
สภไหนคะ
อยู่ที่บางระกำพิษณุโลกค่ะ
โอ้เก่งเก่งตำรวจนี่ยอมรับว่าเก่ง
สภบางระกำ
แล้วคราวนี้ลุงเป็นคนดีนะคะเป็นคน
ตาถึงจริงๆ
ค่ะค่ะ
ดีของหมู่บ้านเลยแหละค่ะ เคยเป็นอบต.แล้วก็ช่วยเหลือหมู่บ้านตลอดเลย
อืม
ตอนนี้แกอายุ
ครับ
ค่ะ
70 กว่าบอกโอ้โหมาเสียชื่อเสียงเพราะกัญชาต้นเดียว ก็ไม่น่าจะมีคนก็คิดว่าไม่ได้ปองร้ายใคร
อืม
ก็ไม่น่าจะมีคนปองร้ายแก ตอนนี้แกโดนจับไปเมื่อ2
อืม
อาทิตย์ที่แล้วเขาแล้วก็จับวันศุกร์แล้วเขาก็เอาไปฝากขัง ก็เอาเงินไปประกันมา20,000ก็แกก็อยู่2
อืม
คนกับยาย แล้วก็จะว่าจะมีวิธีแก้ไขอะไรยังไงคะดิฉันก็เลยมาติดต่อคือสอบถามให้แกค่ะ หาทางออกให้ค่ะ
อันนี้ประกันตัวมาแล้วนะพี่หนอมแต่ก็ยังมีคดีอยู่ใช่ไหมคะ
คือ เหมือนโดนแกล้งอ่ะผมดูแล้วนะ
ค่ะ
อืม
ดูเหมือนโดนคืออย่างนี้นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผม ไม่ได้ว่าลุงสุดบริสุทธิ์นะเพราะผมไม่รู้เรื่องนะฟังคุณพี่เล่าก็พี่ก็เล่ามาผมก็ฟังแต่ที่ผมว่ารู้สึกเหมือนโดนแกล้งเนี่ยคือไปจับวันศุกร์
อืม ค่ะ
พอจับวันศุกร์ปั๊บเนี่ยพอดีติดเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ก็ขังเลย
ก็ต้องฝากขังก่อนอื
ต้องขังเลยใช่
ม
ค่ะ และลุงท่านไม่ได้สูบกัญชาไม่ได้สูบบุหรี่ไม่อะไรเลย
อันนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณสุรชาฟังให้ผมพูดให้จบนะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่หนอมวิเคราะห์ก่อนเนาะ
นี่พูดให้ฟังนะพูดให้ฟังนะ
อืม ค่ะ
การจับผู้ต้องหาวันศุกร์เนี่ยโอกาสถูกขังสูงมาก
ค่ะ
เพราะติดเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
แล้วก็รอวันจันทร์ประกันตัวใช
กว่าจะทำเรื่องอะเนาะอืมก็ต้องนอนคุกไป2
่
วันน่ะ
ก็ไม่ได้คุกอ่ะ
ตั้งแต่คืน
ก็ไม่ขังคุกอ่ะขังในห้องขังที่โรงพัก
ฝากของฝากขังก่อนอ๋อห้องขังก่อนอืม
อันนี้ก็เรียกว่าขังไม่ใช่เข้าคุก
ก็คือคืนวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์เนาะ
ใช่ คืนวันศุกร์คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์ประกัน
ค่ะ อืมห้องขังเนี่ยแหละ
เวลาเขาให้มอบตัวเวลาตำรวจเขาเรียกมอบตัวเนี่ยบอกเขาแนะนำว่าอย่าไปวันศุกร์ ให้ไปวันพฤหัส
อืม ค่ะ
จันทร์ถึงพฤหัสจะได้ประกันตัวได้ จะได้ไม่อ้างว่าติดเสาร์อาทิตย์และต้องขังเขา
อืม
ตำรวจจริงๆก็ทำเรื่องประกันได้ศาลก็ต้องทำงานตลอดเวลานะศาลนะแต่ตำรวจ
ใช่ไหมคะ
คือหนึ่งกัญชาถ้าบอกว่าหนึ่งกัญชาหนึ่งคืบอยู่ในปลายนาหนูนะ
ค่ะ
แล้วเห็น
มีอยู่สองสามใบด้วย
กับสองก็คือไปจับวันศุกร์ กับคน70อ่ะ
อายุ มากแล้วด้วยอ่ะ
บางอย่างมัน กฎหมายไม่ใช่ตัวแก้ปัญหาเสมอไปนะเมตตา
ค่ะ
อืม
ก็ต้องมีด้วยนะเมตตานะ
ค่ะ
ค่ะ
เมตตานะเป็นตาที่สามเลยนะเมตตาเนี่ย
ดูเจตนา อืม
เมตตาปราณีพี่สุรชาถามนี่ก็คือให้การตามความจริง
อืม
ว่าไอ้ต้นกัญชาเนี่ยไม่รู้ใครปลูกหรือมันงอกขึ้นเองมันอยู่ในที่นาผมไม่ปฏิเสธยอมรับสารภาพความจริงว่ามันอยู่ในที่ดินของผม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่าศาลก็ไม่ขังลุงหรอกครับ
ค่ะ
แล้วอย่าไปคิดว่ามันเป็นการเสียชื่อกัญชาไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาเสียชื่ออีกต่อไป
อืม
เพียงแต่ว่ามันยังถูกสมมุติว่าผิดกฎหมายอยู่ดูกระท่อมสิครับ
ค่ะ
ไอ้พอบอกว่าไม่ผิดก็ไม่ผิดซะอย่างนั้นนะ
ขาย
ขายกันเกลอไอ้กัญชาสมมุติว่าผิดก็ผิดอยู่งั้นนะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่มันมีประโยชน์ยังไงก็แก้มันไม่ได้ทีนะ
อืมเขามาวิจัยใช้งานหลายอย่าง
พี่สุรชาบอกลุงนะแล้วก็ให้ตำรวจรีบส่งฟ้องนะครับรีบส่งเลยแล้วก็รับสารภาพจบ ผมเชื่อว่าศาลไม่ลงหรอกพี่
ค่ะ ให้การตามจริงไปเนาะ
บอกคุณลุงอ่ะ
ค่ะ
อืม
คนตั้ง 70แล้วนะ
ถ้า 72ให้ขึ้นศาลนะคะ
อืม
อยู่ที่เจตนานะอยู่ที่เจตนานะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อยู่ที่เจตนากฎหมายอาญาเนี่ยความผิดจะผิดไม่ผิดอยู่ต่อให้พี่ไปยิงคนตายนะจิมมี่
ค่ะ
โป้งใส่หลุยหงายท้องตึงเลยเนี่ย
อ้าว ยังไงคะ ยังไงอะพี่หนอม
ปรากฏว่าพิสูจน์กันว่าถนอมไม่มีเจตนา
เนาะ
ใช่
แล้วสาเหตุล่ะสาเหตุได้ไหม สาเหตุเอามาคุยได้ไหม
ฮะ
ว่าทำไมถึงยิงอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะไปป้องกันใครสักคนหนึ่ง
อ
ไม่มีเจตนาจะฆ่าหลุยบังเอิญกำลังยิงไปเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะกำลังเพื่อจะตัดเชือกสักเส้นหนึ่งนะเพราะมันอยู่ไกลนะจะ
ื มค่ะ ค่ะ ค่ะ พี่หลุยดันเดินมา
หลุยวิ่งมาจากในหอกเข้ามาปั๊บโดนอย่างเงี้ยนะเราไม่มีเจตนาฆ่าเขา
ลูกหลง
เห็นไหม
อ๋ออย่างนี้เอง
เห็นไหมมันนี่คือเจตนากฎหมายอาญาถ้าไม่มีเจตนาเนี่ยไม่ต้องไม่ผิดเลยนะคือไม่ผิดเลยนะใช่
ค่ะค่ะ ก็ต้องสืบเนาะอืมด้วยเจตนาว่าถ้าไม่เคยยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณสุรชาและลูกหลานลุงมีไหม
มีลูกอยู่กรุงเทพแต่ก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านค่ะไม่ค่อยได้ติดต่อกันด้วย
ต้องกลับไปดูพ่อแล้วแหละนะทีนี้จะมาอ้างเหตุอะไรมันก็ไม่ได้นะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
ค่ะ
เอาเถอะในผมพูดในแง่ของความตรงไปตรงมานะข้อเท็จจริงผมไม่ก้าวล่วงนะ
ค่ะ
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 แต่ว่า ก็ถ้าจะให้ลุงได้รับความช่วยเหลือทางกฎหมายนะไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดพิษณุโลกนะอยู่อำเภอบางระกำก็ไม่ไกลใช่
อัยการ
อัยการคุ้มครองสิทธิ์
คุ้มครองสิทธิ์ค่ะ
ใช่ช่วยเหลือกฎหมายประชาชนไปปรึกษาเขาประกันตัวออกมาแล้วก็ลุงก็ไปพบและขอทนายอาสา
ค่ะ
ค่ะ
นะขอทนายอาสาเขาให้ฟรี แล้วก็ได้รับคำแนะนำนะครับจะรับสารภาพจะอะไรยังไงคือเราปฏิเสธไม่ได้มันขึ้นในที่นาเราอ่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้โฉนดของเราขึ้นในที่ดินของเราแต่ผมบอกว่าผมไม่ได้ปลูกคุณจะกล่าวหาก็กล่าวหามา
ค่ะ อืม
นะแล้วก็ขอความเมตตาจากศาล
ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมถามว่าให้คุณลุงไปร้องศูนย์ดำรงธรรมได้ไหม
ไปอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะฮะ
อืมค่ะ
โดยตรงเลยให้เขาหาทนายอาสาให้ด้วยใช่
อ๋อ
ค่ะจะได้
พี่สุรชาไปเลย
แก้ไขเนาะ
เดี๋ยว
ค่ะอันนี้ ค่ะ
ทีมงานหลุย ให้ทีมงานบันทึกเรื่องของลุงให้ละเอียดนะเดี๋ยวส่งอาจารย์ณรงค์ให้ทางอัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับช่วยดูคดีนี้ให้ความเป็นธรรมกับลุงนะว่าลุงควรจะทำยังไงที่พี่คุณสุรชาถามมาสักครู่นี้นะ
อืม ค่ะ อืม
เอาตามนั้นนะพี่สุรชานะ
ค่ะ ค่ะ
ลุงจะไปได้วันไหนไปที่พิษณุโลกไปอัยการนะ
คุณลุงสะดวกวันไหนคะ
ค่ะเดี๋ยวต้องคุยกับลุงอีกทีค่ะอยู่คนละที่ค่ะอยู่หนูอยู่
เดี๋ยวฝากให้
อ๋อได้
ค่ะ
เดี๋ยวฝากเรื่อง
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ไปให้ว่าลุงไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ให้เขาแนะนำให้ว่าท่านลุงจะขึ้นศาลอะไรยังไง
ค่ะ อืม
จะรับสารภาพอย่างไรตามข้อเท็จจริงอย่างไร
ค่ะ
จะได้
นะครับ
ค่ะ
ช่วยเหลือเนาะ
เสร็จแล้ววันขึ้นศาลนี่ขออัยการจัดหาทนายอาสาให้ด้วย
ค่ะ
นะช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะดิฉันพอรู้จักที่อัยการเคยคุยไปเคยไปที่
ไม่ว่าคนผิด ดีครับ
ค่ะ
ค่ะ อยู่ที่ศาลกลาง
คือทนายอาสาเนี่ยไม่ว่าผิดหรือถูกนะ
ค่ะ
เขาจัดหาทนายความให้ทั้งนั้นนะไม่ใช่ว่าต้อง
อืม
ค่ะ
ถูกแล้วถึงจะได้ทนายอาสาไม่ใช่นะ
อ๋อค่ะ
เขา จัดให้ทุกคนตามกฎหมายเนี่ยที่รัฐบาลดูแลลดความเหลื่อมล้ำให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้รับความ
อืม ค่ะ
ต้องมีค่าใช้จ่ายไหมคะ
เป็นธรรม ไม่มีครับไม่มี ทนายอาสาเนี่ยรัฐเป็นคนจ่ายเองครับ
อืม
ประชาชน ไม่ว่าจะโจทก์หรือจำเลยไม่ต้องใช้ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องเสียเงินนะ
อ๋อ ค่ะ
ไปเสียวันนี้พรุ่งนี้ถ้าไปได้เร็วที่สุดเดี๋ยวจะฝากเรื่องนี้ไว้ให้นะครับ
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวตามต่อด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุรชา
ค่ะ